สวัสดีค่ะอีฟนะคะ วันนี้ค่ะอีฟจะพาทุกคนมาพบกับลุควาเลนไทน์อีกลุคหนึ่งนะคะ ที่ลุคนี้จะเน้นความแซ่บแต่ว่าไม่ dark จนเกินไปนะคะ ก็เหมาะสำหรับจะไปเที่ยวกับเพื่อนสาวนะคะ หรือว่าจะไปแอ๊วหนุ่มๆในวันวาเลนไทน์นี้ก็ได้ค่ะ แต่งไม่ยากแน่นอนไปดูกันเลย ขั้นแรกเลยนะคะ วันนี้ค่ะจะใช้ cushion ค่ะจาก Lavome นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็น cushion ที่ให้ความปกปิดแล้วก็คือแบบทำให้งานผิวดูเนียนมากๆนะคะ จะบอกว่าสาวๆที่คลั่งไคล้ cushion นะคะ ตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ Lavome Cocoon Cushion ค่ะ เขาเป็น cushion ที่นำเข้าจากเกาหลีเลยนะคะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะทำให้ผิวดูมีออร่ากันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยปกปิดดีมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยก็ได้นะคะ วันนี้นะคะพอดีว่าแถวบ้านมีเสียงรบกวนค่อนข้างหนักนะคะ ทั้งแมวร้องแล้วก็อะไรต่างๆนานาวันนี้ขออนุญาตในการอัดเสียงไปทีหลังแล้วกันเนาะ แต่ถ้าช่วงไหนที่พูดได้ก็จะพูดนะคะ แล้วก็เขามีสูตรสกัดจากรังไหมทองนะคะ ที่ช่วยดูดซับความมันแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะ ทาไปแล้วหน้าก็จะฉ่ำแล้วก็เงาวาวมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ขอลงแป้งบางๆแล้วกันนะคะ เพราะว่าพอดีอีเป็นคนหน้ามันนะ ถ้าใครหน้าแห้งไม่ต้องลงแป้งก็ได้นะคะ วันนี้ใช้แป้งของ Laneige ตัวนี้เลยไว้เซต cushion อีฟจะทาไปใต้ตานะคะ เมื่อได้งานผิวแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะเป็นลุคสาวโสดนะคะ เราก็จะต้องแบบขอเปรี้ยวขอแซ่บนิดนึงค่ะ จะเริ่มทาตาด้วยการทา eye primer ก่อนนะคะ แล้วก็จะลงสีทองให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ จากนั้นก็จะทาสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ทาไปบริเวณหางตาแล้วก็ blend ขึ้นมาที่กระบอกตาค่ะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ทาที่หางตาของเรานะคะ ให้ตามันดูลึกขึ้นนั่นเอง แล้วก็ทาที่ขอบตาด้านล่างด้วยนะคะ ทาเข้ามาประมาณหนึ่งส่วนสามค่ะ แล้วก็ใช้สีวิงวิงนะคะ สีทองหรือสีเงินก็ได้ทาที่หัวตาค่ะ จากนั้นก็จะกรีดอายไลเนอร์เลยนะคะ วันนี้ใช้ของ Lavome เหมือนกันนะคะ อันนี้แบบอายไลเนอร์เขาหัวแบบเรียวเล็กมากๆนะคะ จะกรีดเป็นเส้นบางๆที่ขอบตาด้านบนแบบนี้เลยค่ะ มันจะออกแบบว่าเป็นน้ำตาลเข้มนะคะ จะได้ทำให้หน้าเราเนี่ยไม่ดุจนเกินไป จะเขียนคิ้วโดยเริ่มจากท้องคิ้วก่อนนะคะ แล้วก็สร้างกรอบให้คิ้วของเราเลย วันนี้อีฟจะเขียนเป็นทรงที่ดูตรงๆนิดนึงนะ แล้วก็ถมภายในคิ้วให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็เขียนหัวคิ้วนะคะ เหมือนกับว่าเรามีเส้นขนนะคะ สร้างเส้นขนปลอมขึ้นมา แล้วก็ปัดคิ้วนะคะ ให้มันเรียงตัวสวยค่ะ จากนั้นก็ติดขนตาปลอมได้เลยค่ะ นี่ค่ะแต่งตาเสร็จแล้วข้างนึงค่ะข้างนี้โลนมากๆเดี๋ยวขอไปแต่งข้างนี้ก่อนนะคะ ที่สำคัญนะคะอย่าลืม contour หน้าเลยนะคะเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยน่าจะได้ดูเรียวเล็กนะคะแล้วก็ดูมีมิติดูมีดั้งนะคะ วันนี้นะคะจะใช้ cream blush แทนนะคะเพื่อทำให้แก้มของเราดูเปล่งปลั่งก็เป็นธรรมชาตินะคะเพราะว่าเราใช้ cushion ไปในตอนแรกนะคะผิวมันจะแบบมีความฉ่ำความเงาอยู่นะคะอีไม่อยากไปลบความฉ่ำออกก็ใช้เป็น cream blush สีที่ออกเป็นชมพูชมพู ส่วนทาปากในวันนี้นะคะก็จะใช้ลิปสติกสีแดงสดนะคะแต้มลงไปก่อนค่ะ จากนั้นก็ใช้นิ้วเนี่ย blend แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วริมฝีปากของเราเลยนะคะ จากนั้นก็ทาด้วยลิปสติกสีนูดอ่อนๆเลยค่ะทาที่ขอบปากนะคะ แล้วก็ทับด้วยสีแดงสดอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยเหมือนกับว่าเป็นการผสมสีลิปบนปากของเราเลยนะ พอเสร็จแล้วนะคะก็ใช้เทคนิคจากเกาหลีนะคะที่จากในคลิปก่อนนะคะที่แต่งหน้าสไตล์เกาหลีใช่ปะก็จะใช้เทคนิคการที่นำ cushion นะคะใช้ cushion กดลงไป นี่เห็นไหมคะมันก็จะได้ขอบปากที่แบบดูเบลอนะคะแค่ขอบปากเบลอแต่ว่าเราห้ามเบลอนะจ๊ะ และเพื่อความฉ่ำวาวขั้นสุดนะคะอีฟก็จะปัดไฮไลท์เลยค่ะไปตามบริเวณจุดกระทบแสงของหน้าเราเลยนะคะสันจมูกโหนกแก้มแล้วก็บนจะงอยปากค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะก็เป็นอีกลุคนึงนะคะที่แบบแซ่บๆนะคะแต่ว่าไม่ dark จนเกินไปนะคะสำหรับวันวาเลนไทน์นี้นะก็จะตานะคะจะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะจะเลือกโทนที่มันดูแบบว่าไม่แก่มากไม่ผู้ใหญ่มากนะคะแล้วก็ปากเนี่ยจะเป็นสีแดงที่ดูสดใสนะคะจะไม่ใช่แดงก่ำหรือว่าแดงที่ออก dark มากนะคะส่วนผิวนะคะแน่นอนค่ะว่าฉ่ำวาวนะคะแล้วก็จะเน้นความเป็นธรรมชาติแล้วก็แบบดูขาวนวลเนียนนะคะปกปิดนะคะเรียบเนียนแต่ว่าดูไม่หนาจนเกินไปนะคะเอาให้หันไปแล้วแบบยิ้มเดียวติดนะคะนะคะวันนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะขอตัวแบบไปแซ่บก่อนนะวันนี้บ๊ายบายค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนๆนะคะสามารถไป follow ได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยอีฟก็จะมีอัปเดตนะคะเรื่องสวยๆงามๆอะไรแบบนี้นะบางทีก็ไม่ได้เอามาลงใน YouTube นะคะก็จะอัพเป็นรูปภาพหรือว่าอะไรอย่างนี้ใน Facebook แทนนะคะวันนี้ต้องไปกันค่ะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Big Bear.